ของเราไปนะค่อยจะเล่าเท่าความให้พวกแก้วฟังนะอันภาคอีสานกับเราเป็นห้างเงาเผ่าพันธุ์อันเดียวกันที่อบพยมพมาจากทางใต้ของจีนแล้วมาตั้งลกรากที่นฐานอยู่ในสองฟั่งแม่น้ำโขงซึ่งฟั่งซ้ายกับอันเป็นประเทศลาวนะปัจจุบันซึ่งฟัง่งขวาก็เป็นภาคอีสานณะปัจจุบัน ฝั่งใต้ที่เป็นลาวปัจจุบันหันเมื่อก้อนเขาเอิ้นบาลาวล้านสร้างปกครองหันด้วยกษัตริย์นะส่วนฝั่งขวานะที่เป็นอ,อีสานปัจจุบันเมื่อก้อนหันโบได้เป็นว่าภาคอีสานนะเขามีแต่ว่าไทยเนาะลังแจ้งนั่นหันมีการล่าอนานิคมกันเกิดขึ้นนะจากฝรั่งเศสนะยุคที่ว่าล่าอาณานิคมของฝรั่งเศสนะ ซึ่งฝรั่งเศสเป็นคนแบ่งแยกดินแดนระหว่างไทยกับลาวได้ออกจากกันนะซึ่งสมัยนั้นทันลาวอันอันอันถ้าว้าง่ายๆให้คนลาวเข้าใจก็คือตีเซกกันนะนะบริษัฝรั่งเศสก็เลยตกเป็นหัวเมืองขึ้นอันของฝรั่งเศสนะและ้วฝรั่งเศสมาแบ่งแยกดินแดนก็เลยแบ่งแยกให้ทางฝั่งซ้ายนั่นเป็นประเทศลาวนะปัจจุบันฝั่งขวาที่เป็นอีสาน่ันก็เต็นของไทยไปขึ้นกับสยามนะ คำมาภาคอีสานนั้นเขานําไส้ในรัชก,กาลที่หนะ้าเนาะเขาจึงเอิ้นว่าภาคอีสานนะซึ่งความจริงและสองฝั่งลาวไทยในบุด้มีการาแย่งอํานาจกันนะแต่บ้ามีการตกลงแบ่งเขตแดนกันกเพราะฝรั่งเศสเป็นคนแบ่งถ้าเกิดฝรั่งเศสบเป็นคนแบ่งไทยกับลาวอาจจะเป็นประเทศหนึ่งประเทศเดียวกันที่ขึ้นกับทางฝั่งไทยนะ ในเรื่องนี้มันมีคนลาวหลายคนนันทึกตัวนะว่าภาคอีสานเป็นของไทยภาคอีสานเป็นของลาวนะอันที่จริงแล้วเรื่องมันก็นมาถึงขั้นที่ว่าอ่ามีการทุกเถียงกันมาโดนเติบยาวนานนะอย่างแรกเลยนะที่ค่อยบอกว่มีการญาติแยี่ยงอํานาจกันระหว่างไทยลาวนะสมัยนั้นนะพราะเขาฮักแพงปองดองสามคีกันนะแต่ว่ามีฝรั่งเศสแนะมาแบง่งแยกจนให้ สองประเทศประเทศอันลาวกับอีสานนั้นมันขาดสะบ้านนกกากนมันปิดกั้นกันด้วยแผนที่หรือว่าปิดกั้นกันด้วยอ่าเขตแดนซื่ออันที่จริงกันหากเก้าอันเดียวกันเผ่าพันธุ์อันเดียวกันภาษาปากว่าอาหารการกินวัฒนธรรมใกล้เคียงกันเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะและที่เขาตัวว่าเอออันไทยหันไปเอาภาคอีสานของ ลราหันบอแเนความจริงนี่แหละคือเรื่องจริงนะที่หลายคนยังบบหันหูนี่แหละที่เขาเว้ามานี่แหละคือเรื่องจริงบบมีว่าไทยไปญาติเอาฝรั่งเศสโตการโตดีที่เป็นคนแบ่งพวกแก้วอ,อ้อ